มาดูหน้าไพ่นี้นะคะ มาดูว่าพี่ไพ่จะเล่าอะไร พี่หมอยังไม่มีหัวข้อนะคะ เป็นพลังงานรวมนะคะ อาจจะไม่ตรงกับทุกคน ขอเลือกรับแต่พลังงานดีๆ มาดูกันค่ะ ความคิด มีแค่ความเงียบในตอนนี้นะคะ ของคนที่เคยเป็นครอบครัว กันมานานมากๆ ตอนนี้เหมือนกำลังตื่นรู้อะไรบางอย่าง เกี่ยวกับความสัมพันธ์ ความฝัน ที่เคยพูดเคยคุยกันไว้ ตอนนี้มันต้องเก็บหรือว่าพักเกี่ยวกับเรื่องนั้นไว้ เหมือนรู้สึกว่า กำลังทำใจ กับคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ มาดูกันค่ะ พี่หมอเห็นพลังงานของคนที่กำลังมีประเด็นกันอยู่ในช่วงเวลานี้นะคะ การพูดการคุย คุยกันน้อยในช่วงเวลานี้นะ คุยกันน้อยมากๆ ความฝันที่เคยพูดแล้วก็เคยสัญญาเคยอยากให้ทุกอย่างทำร่วมกัน ตอนนี้คือเก็บไว้ก่อน พักไว้ก่อน แต่ว่ามีความคิด ใช้แค่ความคิดอยู่ในช่วงเวลานี้ คือคิดเยอะจริงๆอะพี่หมอเห็นพลังงานของความคิด ที่มันจะเป็นไปได้ไหม เรายังรักกันอยู่ไหม เราจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้หรือเปล่า กำลังพยายามทำใจอยู่กับเรื่องนี้ แล้วก็ไม่อยากจะคิดมาก แต่ก็ยังอดคิดไม่ได้ เหมือนกำลังไปรู้ไปเห็นความลับอะไรมาบางอย่าง เกี่ยวกับคนที่คุณกำลังคบอยู่ในตอนนี้นะคะ เรื่องนี้อาจจะทำให้คุณและเขามีประเด็นกันอยู่ก็ได้ เรื่องความลับนี้นะ บางคนอาจจะรู้ว่าเขาไม่ได้จริงจังด้วย ต้องพูดหลายๆกรณีนะคะ บางคนก็ ไปรู้มาว่า เขาคบกับใครหลายคน เขาคบกับคนอื่น นอกจากคุณแล้วก็ยังมีคนอื่นอยู่ในความสัมพันธ์ ก็เลยต้องเก็บความคิดนั้นไว้ แล้วเขาจะบอกแล้วเขาจะให้ความหวังเราทำไม คือมันเป็นพลังงานของความคิดวนไปเวียนมา คิดไม่ตกนะคะ อยากพูดอยากคุยอยากเคลียร์ใจแต่ว่า ตอนนี้ยังพูดไม่ได้จริงๆ คือเหมือนกำลังทำใจอยู่อะว่าจะเริ่มต้น การ การถามการพูดหรือว่าการเคลียร์ใจยังไง จะเริ่มต้นยังไงดีนะคะ เห็นพลังงานของคนที่ เหมือนจะทำใจได้ ก็ ก็ยังไม่ได้ทำใจได้หรอก ก็ยังคงคิดเรื่องของเขาอยู่ตลอดเวลาค่ะ พี่หมอเห็นพลังงาน ความเครียด ในช่วงเวลานี้นะคะ อืม คือรอให้เขาเข้ามาพูดเข้ามาคุยก่อน คนที่คุณและเขามีประเด็นด้วยนะคะ คือต่างคนต่างก็ยังนิ่งอยู่ในตอนนี้นะ เห็นพลังงานความนิ่งค่ะ คู่รักที่มีประเด็น คู่รักที่ ไม่รู้ว่าความสัมพันธ์นี้จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดี มันเป็นพลังงานความคิดที่คุณมีต่อเขา หรือว่าบาง บางคนก็ไปเห็น ความลับ ไปรู้ความลับอะไรของเขามา บางคนอาจจะรู้เกี่ยวกับ เขาไม่ได้จริงจังกับคุณขนาดนั้นประมาณนี้นะคะ คือคุณรู้ว่าเขามีคนอื่น เขามีคนคุย คุณก็เลย ไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ เหมือนมันทำให้ความรู้สึกของคุณหยุดนิ่งอะ พี่หมอเห็นพลังงานนั้นค่ะ ตอนนี้ต่างคนต่างนิ่งนะ